จั่นจมน้ำแล้วพี่น้อง ลั่นครับ แล้วบ่รู้ว่าสิมีปลาบ่ ลั่นอีหยัง เอาพี่น้องบู พี่น้องมึงครับบู สวยๆครับผม เดี๋ยวมาลุ้นรังนี้นำกันครับผม มันเป็นอย่างขึ้นลั่น มีเสียงพี่น้องทรงมีเสียงครับผม ทรงมีเสียงครับ เอา สวยๆเลยพี่น้อง เสาร์นี้สิพาไปยามจั่นพี่น้อง ใส่จั่นไว้ หาหลังครับผม ดักจั่นไว้หาหลังพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกครับ ตกแต่สามทุ่มพี่น้อง สอดแจ้งจังปังเลยครับผม ตกแห้งพี่น้อง เดี๋ยวสิพามายามจั่นนำกันครับว่าสิมีโตมีแต้มให้พี่น้องได้รับชมบ่ครับ มาเบิ่งบรรยากาศนำกันก่อนพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ฝนตกแห้งครับผม น้ำกำลังรอระบายเด้อครับเด้อพี่น้อง เขายังบ่ทันได้ใหญ่เพราะสิขังน้ำเพราะปานใดครับผม ทางพุ่นกับภูเขาพี่น้อง ภูเขาวิวทิวทัศน์ครับผม เขากำลังสีงามครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาลุ้นจั่นนำกันครับ หลังแรกลั่นพี่น้อง ทรงมีป่าเลยพี่น้อง ป่าขาวสิครับพูดนะเอ้า ป่ายังมุพี่น้องป่ายังมาไล่ป่าน้อยบ่ครับพี่น้อง นี่ครับหลังแรกโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม นี่ครับ มันจะเป็นมองนี่เป็นสิเป็นบวกข้วยเก่าพี่น้องมันสิส่งเลิกๆส่งมีปลาขาวหน่อยไปยังพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นรังนี้นำกันครับผม มันเป็นอย่างขึ้นลั่น มีเสียงพี่น้องทรงมีเสียงครับผม ทรงมีเสียงครับ เอา สวยๆเลยพี่น้องปลาดุกครับผม เดี๋ยวครับให้เบิ่งชัดๆครับผม นั่นครับพี่น้อง อุ้ยปลาดุกใส่สวยๆเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูน้ำกันต่อหลังต่อไปครับผม มาเบิ่งหลังที่สองน้ำกันครับผม หลังที่สองอยู่นี่พี่น้อง <coughs> หลังที่สองบอลันครับนี่ครับพี่น้อง จมน้ำ บอลัน เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม ไม่ยามจุดนี้น้ำกันอีกครับผม จุดนี้มีสองหลังครับพี่น้อง น้ำไหลลงมา จันจมน้ำยังไงรู้พี่น้องอู้จมอีหลีพี่น้อง น้ำเป่งออกจากไหหน้าเฮ้านั่นนะครับพี่น้อง ไหลลงมาครับผม จันจมน้ำแล้วพี่น้อง ลั่นครับ แล้วบ่รู้ว่าสิมีปลาบ่ ลั่นอีหยัง เอาพี่น้องบู พี่น้องมึงครับบู สวยๆครับผม โอเคครับ ปลาดุกครับผม มาแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันหลังต่อไปครับผม นี่ครับพี่น้อง สามหลังสองแต้มครับผม ปลาดุกครับตัวงามๆเลยพี่น้อง อีกหลังหนึงอยู่นี่พี่น้อง หลังหนึงอยู่นี่ครับหลังนี้ก็จมน้ำเพื่อกันพี่น้อง หลังนี้ก็จมน้ำเพื่อกันครับลั่นเพื่อกันพี่น้อง มื่นครับผม หลังนี้ก็ลั่นครับเดี๋ยวมาดูน้ำกันครับผม หลังนี้บ่มีอย่างพี่น้อง ลั่นฟรี โอเคครับผม มาเบิ่งหลังสุดท้ายน้ำกันครับผม เหลืออีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้บลันพี่น้องข้างล่างนะครับ โอเคครับ มาอัปเดตผลงานน้ำกันครับผม จันหาหลังพี่น้อง ฝนตกแห้งพี่น้องเมื่อคืนนี้ จันหาหลังเลยปลาดุกสองแต้มถือว่าหมานครับผม นี่ครับพี่น้อง สวยๆเลยครับ ปลาดุกสองตัวงามๆเลยพี่น้อง ผลงานสองแต้มถือว่าโอเคครับผม ปลาดุกงามๆแล้วครับ ได้ ออมได้ปนได้ผัดพี่น้อง หาอยู่หากินครับผม ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้น้ำครับผม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ